บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบแปด ของข้าพเจ้านางสาว Pannika Sriyeesoon ขอถวายเสียงบทสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhante santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayaṃ vahaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena, loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, lokamhi kehici kathañcupalabhanīyaṃ, kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇākāyatāya, nāmehi yeva janatāya suvisuddhampi สมุปสตัง มนะสิสุทธปสาสทานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะบุญญภูตัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยา ยุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิ อัฏฐกุสเลนหุปเสวนียัง ปาเนหิจะปีสรณังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รตินทิวังคณะเนสุนมัสสามนาปูเชมาจาปิสสตังสุปสุปัสสนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตตราภิสมายุนิยะโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะ จะยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร นมการสิทธิคาถาโยจักกุมาโมหพลาวกโถ สมังวะพุทโธสุคุโตวิมุตโต มาลสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิกเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะฐานันจะวินันวินายกันจะตันเตชะสาเตเชสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมตโชโยวิยทัสสะรัสสุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธรรมทารัสสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปะละปะลาปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิริโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมาเสนะสุขตุสุขาตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันนิสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาสีลทิทิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทสวดนโมการอาถกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโม นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิธิ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิทิโน นะโมโอมาตายารัตถทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตตยัสสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิคชันตุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกาลสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติวิหาวิหารติกปิลวัฏสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาระหันเตหิสัทธาหิจาโลกาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปติตาโหติภควันตังทัสนายะ ทัสสนายะภิกขุสังกัญจะอัตโขจะตุนังสุทาสุทาวาสกานิกายังเทวานัง เอตถะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกเปรสมิงมหาวนีวิหารตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาระหันเตหิสัทธาหิจะโลกาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สนิปติตาโหติ ภควันตัง สัตนา ทัสนายาภิกขุสังกัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภควโตสนิเกปัญเจกะคาถาปเส ยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปิ มานามาภรวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวสีสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาภควะภาเทวตาภโตสนิกิอิมังกทังอภาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสามคตาอคัตคมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสนิกิอิมังกทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอัตโนอุชุกะ อุชุมะกังสุสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทเรนิรักขันติปันติตาติอัตโขปราเทวตาภโตสนิกิอิมังกทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปะลีคังอินทคีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทัน สุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสนิกิอิมังกทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเตเสนเตขมัสสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายะกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะ ภิกขุสังกัญจะเตเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังรัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวาเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิเมหังเอตราหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวาเทวตาสนิปติตาอภิวัสสันติเสยถาปิไมหังเอต ราหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิติภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกาโรถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภวตา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหวะสัลลีนาโลมะ หัง ภาสิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวะวิปัสสนะ มะนาวิลา ภิญโญปัจจสเต ทวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสัตตาสวเกสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนะทาภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสะนัง เตสัมปะตุระหุยานังอมนุสานาทัสนัง อเปเกสตมัทขุง สหัสสังอัฏฐสตลิง ตะตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานมัทสุง อเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมา ตโตอมตยิตัสสะสวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนะทัพภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิ กิราหิอนุวุปโส ตัทธะสหัสสาวะยะขาภุมมากปิลวัฏวา อิมะ อิทิมันโตจิมันโตวานมโตสสิโนมัทมนาภิกมุงกุนังสมิติวนังจะสหัสสาเหมะวตายะขานานาติวานิโน อิทิมันโตจิมันโตวานมโตสสิโนมัทมนาภิกมุงกุนังสมิติวนังตาสาตาลิคาติสหัสสายะขานาติวานิโนอิทิมันโตจิมันโตวานมโตสสิโนมัทมนาภิกมุงกุนังสมิติวนังจิต อิเจเตโสรัสสหัสสายะขานาวัติวิโนอิทิมโตจิมโตวานมโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานาติวานิโนอิทิมโตจิมโตวานมโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชาหิโกเวปุลสานิเวทนังพิญโยนังสัสสตสหัสสังยะขานังปยิรุปยิรุปัสสะ ปัสสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปะคสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชาสสิโส ปุตตปิตสาภาโวอินทนามาภรา อิทิมโตจิมโตวนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติวนังทักขีนันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมมัทนังอธิปติมหาชาสิโส ปุตตปิตสาภาโวอินทนามาภรา อิทิมโตจิมโตวนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติวนังปัจจิมันปัจจิมันชมันชติสังราชาวิรุปโคปสาสติ นาคนังอธิปติมหาชาสติโส ปุตตปิตสัพพโวอินทนามาภรา อิทิมโตจิมโตวานามโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติวนัง อุตารัญจติสังราชากุเบโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชาสติโส ปุตตปิตสัพพโวอินทนามาภรา อิทิมโตจิมโตวานามโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติวนัง ปุริมาทิสังทาราโททักขินันจวิรุณหโก ปัจฉิ เมนาวิรุปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสัมมจาจตุโรทิสาธนาลมานาอัทัง อัทังสุวณีกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจนิกาสัทธามายากุเตตุวิโตทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมัตตลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโกเจวติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทามานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชกา กัมพะลัสสะตราอาคูปายคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวัณโณมหานาโคสุปคัสสมิติวนัง เยนะคราชาสหสาหารันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธิจักขู เวหายตาเสวานะมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะ นามังอภายันตถานาคาราชานามาสิสุปันนโนเขมะมะกาสิพุทโธสนหาหิวาจหิอุปหะยันตา นาคาสุปันนาสารณะมากังสุพุทธังชิตาวชิตะ หัตเทระสมุทธังอสุราชิตาภรโตวะสะวัสเสเตทิมโตยสัสสิโนคาลคัญชามามหาพิสมาอสุราธานะเวกสาเวปจิติสุติจิจะมหาราโทจะนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสนหิตวาภริงเสนังระหุพัทธปปาม พัทธมุปะขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถากมุง วารุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนสเสเตตสาทากายาสัพเพนะติวนิโน อิทิมโตจิมโตวันนมโตสัสสิโนมธรรมนาภิกขมุงคุนังสัมปติวนัง เวนโทจเทวาสาหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปรคิตา สุเรสุปนิสาเทวาสุรามาคูปรคิตา นค ตานิบุรค คิตวา อาคูมันทวะลากา วสุนังวัสโวเสโถสักโกปะคะปุรินทโททเสเตตสาทากายาสัพเพนะติวานิโน อิทิมโตจิมโตวนามโตสัสสิโนมธรรมนาภิกขมุงคุนังสัมปติวนังอาตโคสาภูตาภูเทวเทวาชละมัคคิสิขะ สิขาริวะอาริตะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจฉุตาจะเอนอนิชกา สุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวาเสเนสิโนตสิเตสาทากายาสพเพนนาทิวานิโนทิมโตทิมโตวานามโตสสิโนมธรรมนาภิกขมุงพุนังสัมปติวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตตะวาสิโน ปรคามหาปรคาอาคูเทวาสสิโนตเตเตสาทากายาสพเพนนาติวานิโนทิมโตทิมโตวานามโตสสิโนมธรรมนาภิกขมุงวินังสัมปินังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตคยหาปโมคาอาคูเทวาวิชัคนาสทามัตตา หาราคชามิสกาจะยสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวสติตเสเตสาทากายาสพเพนนาติวานิโน อิทิมโตชิติมโตวานามโตสัสสิโนมธรรมนาภิกขมุงคุณังสัมปติวนัง เคมิยาสุติตายามากัตถกาจะยสสิโน สัมพิต กาสมาเสถาโชนิโชตินามาจะสวา นิมมานะรติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมมิตา ทัสเสเต สาธากายา สัพเพ นานาทิวานิโน อิทิมโต ชิมโต วนะวันโต สัสสิโน มัทธมนาภิกมุง ภิกขุนัง สัมมิติวนัง ทัสเสเต เทวานิกายา สัพเพ นานาทิวานิโน นามันวะเยนะ อัคคัจฉุง เยจันเย จทิสาสหะ ปวุฒชาติมคีลัง โอคตินะ มะนาสวัง ทักเขโมคะตรัง นาคัง จันทังวัง อติตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมัตโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปะคะสมิติวนัง สหัสพัมมโลกานัง สมมหาพรัมมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทเส ทเสทะอิสราอาคูอาคูปเจกวัสสวัตติโน เตสัญจมาชโตอาคา หาริโตปาริวาริโต เตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มหาเสนาภิกามิปัสสะ กนหัสสะมันทิยัง เอถะคณหัตถะพันธะราเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวะ เรทะ มาโวมุจินทะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโนกนะกนหาเสนังอเปสยิปะ นินาตละมะมาหัชชะสรังกต กัตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโค ธนายันโตสวิชุโก สทาโตปจุทาวติกังสุทโธสะอาสะยังวเสตัญจะสัพพังอภิภิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตอมติตถาสวเกสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชนทัพภคโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนัง วีตาระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิ อินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสวเกเตชเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปฏิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนีนานัง เอตมังคลนุมัง ปริปฏิรูปเสเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมปนิธิจะ เอตมังอุตมัง พาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโย จะสุสิกิโต สุภาติตาจิยาวาจา เอตมังคลมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตาราทัสสะสังคโห อาณาคุลาจกรรมมันตา เอตมังคลมัง ทานันจะธัมมจริยาจายายาตะกานันจะสังคโห อนาวชานิกัมมานิ เอตมังคลมัง อารติวิรติปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโท จะธัมเมสุ เอตมังคลมัง คารโวจะนิวัตโตจะสันตุทีจะกตัญญูตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตา สมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัม มะสากัญจะ เอตมังคลมุตตมัง ตโปจะพรัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตมังคลมุตตมัง เอตานิสานิกัตวานะสัพพธัมมะปราชิตา สัพพทะโสถิงคัญชติ ตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนะรัตนะรัตนปริต ยังกินจิวิตังวิธิวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทระนังปณีตัง เอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิรักขัง อมะตังปณีตัง ยะทัชคาสกยามุนีสมาหิโต นะเตชะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมระนังปณีตัง เอตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมระนังปณีตัง เอตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยภุคลา อัฏฐสตังปัสสตาจัตตาริ เอตานิยุคานิโหติ เตสังคีเนยะสุขตัสสะสวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปีสังเคระนังปณีตัง เอตนะสเจนะสวัติโหตุ เยสุปยุตตามนะสาทะเหนะ นิกมิโนโคต มะสะสาสะนัมหิ เตปฏิตปตาอมตังวิคยหะลัทธามุทานิพุติง พุญชมา นา อิทัมปีสังเคระนังปณีตัง เอเตนะสเจนะสวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังทันติสัมภวัง วิรันวิรัตตจิตตายติเกภวิสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิชันทา นิพพันธิธีรายทายัมปทีโป อิทัมปิสังเคระนังปณีตัง เอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ บทสวดธรรมบทสัสวัคอัตตาหเวชิตังเสยโยจะ ยาจายังอิตราปชา อัฏฐตันทัสสะโปตัสสะนัจจัง สัญญต จาริโน เนวะเนเนวะเทโวนะนะจะกันทโพนะมาโรสหระพรหมุนา ชิตังอัปปะชิตังกะอิรา ตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกสโปตสูตร ภาสิตมิทัง เตนะภควาชตาปัสสตาระตาสัมมาสัมพุทเทนะเอกัตเอถตุมเหมาอนุส เวนมาปรัมมะปรายมา อิติกิริยามาปทกะสัมปทานีนมาตกเหตุมา นยะคะเหนะมาอากาปะระปะ อาการปาริว เกนะมา ทิฏฐินิชานักขติยามา ภพรูปตายะมา สมโนโนครุยถาตุเมเห อัฏฐานวาชเนยถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมา นวชาสาวชาอิเมธัมมาวิคารหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา อหิตายาทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปัจฉะเหยถา ยถายถาตุมเหอัตตะนเวชเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมานาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัช อุสะ อุปสัมป ปัชชาวิหารชาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมปะมายุงชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณีปิคมาโน ปุญญานิกายิราธะสุขาวนาหานิ อุปนิยติชีวิตมปะมายังชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปคมาโน โลกมิสัง ปะชะเหสันติเปโข โยธากายเยนะสังฆโมวาจายะอุ อุทะเตตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติ ยังชีวิชีวมาโป ปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคชันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานะอัฏฐานิพพินติทุเขเอสมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพพินติทุเขเอสมโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพพินติทุเขเอสมโควิสุทธิยา บทสวดอปปนกันชาดก อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอหุตกิตาอัต อัตตทัญญายะเมธาวี ตังคณเหยะอปันนกัง พาหุงเวสรนัง ยันติปภตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิ มนุสสาปยตชิตา เนตังโขสรนังขีมัง เนตังสนมุตตมัง เนตังสรณคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมจะสังฆัญจะสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิธัมมะ ธัมมปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยัญจะอัตถังอัตถังหิกังทุกขูปสมะคัมนิยังมิยังมินัง เอตังโขสนังเขมัง เอตังสนมุตตมัง เอตังสนาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัททิรณคาถา อตีตังนานวะคะเมยะนปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงไปแล้ว ไม่ควรคำนึงถึงยังไม่ถึง ยถาตีตัมปะหินันตัง อัป อัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว แต่สิ่งยังไม่ถึงยังไปไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะ วิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธิวิทะ นะรุรูภ นุภรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจามิมาตัตตัป มาตัปปังโกชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรวันนี้แล ข้ารู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนานั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทัน ทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเป็นกลางทั้งวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล บทสวดภิณหปัจเจกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา ล่วงความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา จะล่วง ตัวความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีธรรม มีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มานาเปหิ นานาภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือเราต้องพลัดพรากจากของรักของเราทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิกัมมัฏฐายุกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปะ ติ สรณา เรามีกรรมของตน มีกรรมของผล มีกรรมแดนเกิด มีกรรมผู้ติดตาม มีกรรมผู้อาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปากังวา ตัสสะทายาทาภวิสมิ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญเป็นบาปหรือเป็นทายาท คือเราต้องได้รับของผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอเมหิอภินหัง ปัจจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายพูดอย่างนี้ทุกวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขา ภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพหิปนิโน เอตวาตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สัทธยะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ คัจฉันตุเทวตากตา สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะ เตเชนะรักขันพันธาธิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทนาคาถา ยาเทวตาสันนิสันติวิหารวาสนีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา โสถิงกรวนเตนะวิหารมันทะเล เทระจมัชชานวกาจะภิกขโว สรามิกาทานาปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวตุเต ชละชลาชุภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชตา อัทโวปปติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสากโรนตุ สังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัสธราจะปุครา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุมัสสะธัม โม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปะปูเนยมาธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทนาคาถา ปุญญสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะ ภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปะ นามกา เยปิตาคุณวันตาจา มยหังมาตาปิตาทโย ทิทา ทิฏฐา เม จะปะยะทิฏฐาวา อัญเย มัชฌัตตเวริโน สัทธาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจก จะตุโวกาลา สังสารัตตา ภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อตโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปะชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตา สทาโหนตุ อวราโหนตุ สุขชีวิโน เขมปะ ทันจะปะโปนตุเตสสา สิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายมีสุดมินานจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ ที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์อื่น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในภูมิสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ทั้งในภพน้อยและภพใหญ่ ก็สัตว์เหล่าใดทราบการสวดมนต์ข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงมาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่านั้นยังไม่ทราบการสวดมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เหตุเพราะคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจะถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยาย มนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าเป็นมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ ดวงฤทธิ์ สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรวิหาร ตลอดจนทุกคนทั้งหลายสามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาที่จะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งมาถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะอุปสรรคและมารทั้งหลาย สมพรด้วยสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยสติปัฏฐานทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวเจ้าจีทุกท่าน